เรียนท่านประธานสภาครับผมสหัสวัต คุ้มคงสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขตเจ็ดจังหวัดชลบุรีพรรคก้าวไกลนะครับ เรื่องที่ผมอยากชวนทุกท่านมาดูครับคือปัญหาภัยแล้งที่เกิดขึ้นและจริงๆตอนนี้ก็เกิดขึ้นแล้วในพื้นที่ภาคตะวันออกครับ ขอสไลด์ด้วยครับ สไลด์ถัดไปเลยครับ ตั้งแต่เด็กครับตั้งแต่ผมจำความได้จนถึงวันนี้ครับน้ำประปาพื้นที่บ้านผมมันไม่เคยดีเลยครับ ไม่เคยมีคุณภาพครับทั้งขุ่นทั้งคาวมีกลิ่นบางทีน้ำก็ไหลเบามากครับน้ำใช้แทบจะไม่ได้ครับแต่เป็นน้ำที่ทุกคนต้องเอามาอาบใช้ล้างหน้าแปรงฟัน บางวันก็ไม่ไหลครับแล้วถามว่าชอบไม่ไหลวันไหนครับมันชอบไม่ไหลวันอาทิตย์ครับทั้งที่วันอาทิตย์เนี่ยเป็นวันหยุดของพี่น้องประชาชนที่จะได้ซักผ้าล้างจานทำนู่นทำนี่ แต่น้ำจะไหลปกติเสมอในวันธรรมดา ให้ภาคอุตสาหกรรมใช้ เลิกซะดีเถอะครับพฤติกรรมแบบนี้ที่เอาน้ำไปให้ภาคอุตสาหกรรมก่อนประชาชนนะครับ และตอนนี้ครับอย่างที่เพื่อนสมาชิกหลายๆท่านได้อภิปรายไว้นะครับ ตอนนี้ภัยแล้งเป็นปัญหาใหญ่และจะเป็นปัญหาต่อไปเรื่อยๆนะครับขอสไลด์ถัดไปนะครับ ในภาคตะวันออกครับผมอยากชวนท่านประธานฝากไปยังเพื่อนสมาชิกดูดัชนีความแห้งแล้ง ในภาคตะวันออกครับสีเขียวเนี่ยครับคือพื้นที่ที่ไม่ค่อยแล้ง สีส้มๆแดงๆน้ำตาลน้ำตาลนี่คือยิ่งเข้มยิ่งเข้มยิ่งแล้งครับสไลด์ถัดไปได้เลยครับ ถ้าแต่ละปีนะครับเราจะเห็นเลยครับว่าสถานการณ์แล้งในภาคตะวันออกนั้น รุนแรงมากๆครับ และปัญหายิ่งหนักขึ้นอีกเมื่อมีการเกิดขึ้นของ อี อี ซี ปัญหาที่ใหญ่ตอนนี้นะครับคือการแย่งน้ำกันระหว่างภาคครัวเรือนภาคเกษตรกรและภาคอุตสาหกรรม ตอนนี้ครับการใช้น้ำในภาคตะวันออกมีน้ำหนักอยู่ที่ภาคอุตสาหกรรม เราเข้าใจครับว่าภาคอุตสาหกรรมเนี่ยเป็นภาคที่มีความสำคัญและมีขนาดใหญ่ จำเป็นต้องใช้น้ำจำนวนมากแต่ปัญหาที่เกิดขึ้นคือ ภาคเกษตรก็สำคัญไม่แพ้กันนะครับ เกษตรของภาคตะวันออกคือเกษตรมูลค่าสูงมีทั้งทุเรียนมีมังคุด ไปจนการปลูกข้าว เรื่องนี้ เป็นสิ่งสำคัญนะครับที่เราจะขาดไม่ได้เป็นซอฟต์พาวเวอร์ของไทยนะครับ ตอนนี้ครับการใช้น้ำในภาคอุตสาหกรรมนะครับ คุกคามภาคเกษตรกรรมอย่างมากทีนี้เรามาดูปริมาณน้ำต้นทุนและปริมาณน้ำความต้องการใช้น้ำของภาคตะวันออกเรานะครับตอนนี้ภาคตะวันออกนะครับมีปริมาณน้ำต้นทุนอยู่ที่ประมาณ สองพันแปดร้อย ล้านลูกบาศก์เมตร ในขณะที่ความต้องการการใช้น้ำของภาคตะวันออกครับอยู่ที่ สี่พันหนึ่งร้อย ล้านลูกบาศก์เมตร สูงกว่าปริมาณน้ำต้นทุนถึง หนึ่งพันสามร้อย ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับ และทุกวันนี้การแก้ไขปัญหาของเราคืออะไรครับ สร้างอ่างเก็บน้ำเพิ่ม เพื่อเพิ่มปริมาณน้ำต้นทุน โดยคาดหวังว่าเราจะมีน้ำมาให้เก็บแต่ถ้าเราดูจากผู้อภิปรายที่ผ่านมาหลายๆท่านก็ได้ครับปริมาณน้ำฝนครับ ปริมาณน้ำฝนที่จะตกลงมาก็มีแนวโน้ม ที่จะทำให้เราไม่ได้น้ำอย่างเพียงพอแล้วเราทำอะไรต่อครับตอนนี้เราในบางพื้นที่แก้ไขปัญหาโดยการใช้น้ำบาดาล ก็อย่างที่ทราบครับน้ำบาดาลอาจจะบรรเทาปัญหาปัญหาในระยะสั้นได้ แต่ระยะยาวเราก็ทราบดีครับว่า น้ำบาดาลอาจจะส่งผลกระทบมากมาย เราทำอะไรอีกครับในภาคตะวันออกเรามีการผันน้ำ จากแม่น้ำต่างๆเข้ามาครับ เช่นแม่น้ำบางปะกงครับผันเข้ามาใช้ในอ่างเก็บน้ำแต่ก็เช่นกันครับ การผันน้ำก่อให้เกิดปริมาณน้ำจืดในแม่น้ำบางปะกงลดลง แล้วเกิดน้ำทะเลหนุน ทำให้เกิดปัญหาสิ่งแวดล้อมตามมามากมายความหลากหลายทางชีวภาพที่ลดลงและพันธุ์สัตว์น้ำที่หายไปตามมาครับ ปัญหาที่เกิดขึ้นเหล่านี้ครับนอกจากจะเกิดจากเกิดการแย่งชิงทรัพยากรน้ำเนี่ยเพราะว่าน้ำไม่เพียงพอแล้วจริงๆแล้วยังเกี่ยวข้องกับพรบทรัพยากรน้ำพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดอย่างเห็นในสไลด์เลยนะครับ ทำไมพระราชบัญญัติฉบับนี้ถึงเป็นปัญหาครับ ง่ายๆครับพระราชบัญญัติฉบับนี้ให้อำนาจกับสิ่งที่เรียกว่าคณะกรรมการน้ำแห่งชาติ ที่มีนายกรองนายกรัฐมนตรีข้าราชการต่างๆเป็นกรรมการเต็มไปหมดแต่ไม่มีประชาชนอยู่ในนั้นเลยครับ อำนาจของกรรมการชุดนี้มีมากเกินไปครับตามสไลด์นะครับเอาแค่อำนาจของคณะกรรมการชุดนี้ตามมาตราสิบเจ็ดของพรบนี้ มีเยอะแยะมากมายประมาณสิบแปดเรื่องครับ สรุปให้ง่ายๆสั้นๆครับ น้ำที่ควรจะเป็นทรัพยากรของทุกคนเนี่ย สามารถจัดสรรกันเองได้ในพื้นที่เนี่ยกับถูกผูกขาดการจัดการไว้ที่กนช หรือพูดง่ายๆว่าน้ำทั้งประเทศจะถูกจัดสรรยังไงกลับตกอยู่ในมือคนกลุ่มเดียว และถึงแม้จะมีเรื่องพื้นที่จะมีกรรมการลุ่มน้ำแต่กรรมการลุ่มน้ำเนี่ยก็มีสัดส่วนของราชการเยอะมาก และเยอะกว่าผู้แทนองค์กรผู้ใช้น้ำอีก ทำให้การกระจายอำนาจด้านชลประทานไม่เกิดขึ้นครับ และไม่ได้มีอำนาจเพียงพอที่จะและไม่มีใครมีอำนาจเพียงพอที่เห็นแย้งกับกนชได้ ดังนั้นครับเราอาจจะต้องมีการทบทวนพระราชบัญญัติทรัพยากรน้ำกันอีกครั้งหนึ่ง และนอกจากนี้ครับปัญหาพรบฉบับนี้ออกมาโดยยึดโยงให้สอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติ ที่ตามบริบทกฎหมายนี้ออกมานั้นครับไม่ได้มีการพูดถึงหรือคำนึงถึงภาวะเอลนิโยที่เราพูดถึงในขณะนี้เลย เรื่องสุดท้ายครับท่านประธาน การใช้ทรัพยากรน้ำตามพรบฉบับนี้เนี่ยแบ่งเป็นสามประเภทครับ คือหนึ่งการใช้เพื่อการดำรงชีพในครัวเรือนการเกษตร สองใช้เพื่ออุตสาหกรรมการท่องเที่ยวการผลิตไฟฟ้าการประปาและกิจการอื่นๆและสามคือการใช้น้ำเพื่อกิจการขนาดใหญ่ที่ใช้น้ำปริมาณมาก โดยต้องเรียงลำดับการใช้เป็นหนึ่ง สอง สามตามที่ผมพูดไปครับ แต่ตามข้อมูลที่ผมนำเสนอไปนั้นจะเห็นได้ชัดเลยครับว่าไม่ได้เรียงไปตามอย่างนั้นแน่นอนครับ และสุดท้ายครับท่านประธานครับผมมีข้อเสนออีกอย่างหนึ่งครับ คืออยากให้เสนอมีให้มีการออกกฎหมายเพื่อจะให้มีการบังคับให้โรงงานอุตสาหกรรม โดยเฉพาะในพื้นที่นิคมอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ที่ต้องใช้น้ำเป็นจำนวนมาก ให้มีการรีไซเคิลน้ำอย่างเป็นระบบ จะเป็นการร่วมกันของโรงงานหรือเจ้าของนิคมหรือลงทุนแบบไหนก็แล้วแต่เลยครับ แต่ต้องให้มีการบังคับให้มีครับ และโรงรีไซเคิลน้ำเหล่านี้จะต้องถูกตรวจสอบได้แบบเรียลไทม์ว่าเปิดทำงานอยู่ เพราะปัจจุบันครับท่านประธาน แค่ระบบบำบัดน้ำเสียของโรงงานยังมีการแอบปิดไม่ยอมเดินเครื่องอยู่เลยครับจะเปิดก็ต่อเมื่อมีคนมาตรวจเท่านั้นครับ และต้องมีมาตรการให้โรงงานเหล่านี้ลดการใช้น้ำจากแหล่งน้ำภายนอกลงอย่างเป็นระบบครับ เพื่อให้พี่น้องประชาชนในพื้นที่ที่เป็นเจ้าของพื้นที่ได้มีน้ำไว้ใช้เป็นอันดับอันดับแรกก่อนครับ สุดท้ายครับท่านประธานครับผมขอสนับสนุนให้มีการตั้งกรรมาธิการชุดนี้เพื่อแก้ไขปัญหานี้และฝากถึงกรรมาธิการที่จะ เข้ามาเป็นกรรมาธิการนะครับฝาก ข้อเสนอของผมด้วยครับขอบคุณครับ